คำถามจากผู้ชมนะครับผมคำถามนี้ถามว่านิสัยไม่ดีภาษาอังกฤษว่ายังไง
อันนี้ด่าหรือเปล่าครับเนี่ยฮะนิสัยไม่ดีนะฮะมาด่าอย่างนี้นิสัยไม่ดีนะฮะล้อเล่น
ตกลงใครนิสัยคนนี้หรือคนบ้า
นะ จริงๆ ถ้าเราแปลตรงตัวว่า bad habit อันนี้จะงงได้นะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่า
อือฮึ
you have a bad habit นะฮะ
You have a bad habit. อือฮึ
อันนี้จะหมายถึงว่ามีนิสัยเดียวนะฮะที่ไม่ดีนะฮะเช่น
อืมอาจ
กัดเล็บนะฮะ
หรืออาจจะเป็นการหักนิ้วหรืออะไรอย่างนี้
อย่างเงี้ยฮะ เช่น biting your nails การกัดเล็บเนี่ย is a bad habit.
อือฮึ
I have a bad habit. I bite my nails อย่างนี้นะครับ แต่ก็ถ้าจะด่าว่านิสัยไม่ดีนะครับ เราไม่ได้พูดถึงนิสัยเดียวนะครับ พูดถึง
อือฮึ
แบบว่าบุคลิกทั้งหมดของเขานะครับว่านิสัยของเขาไม่ดีนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นมันต้องแปลอีกแบบนะครับ เพราะว่าไม่สามารถบอกว่า you have bad habits นะฮะฝรั่งจะแบบฮะฮะเกี่ยวอะไรกับคุณเนี่ยฮะฉันจะกัดเล็บหรือว่าดีดนิ้วหรืออะไรอย่างนี้ฮะ
อืม
ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะฮะมันต้องแปลแบบว่า I don't like his character. I don't like his personality ก็ได้นะครับ
อืมโอ้ he's a rude person.
He's a rude person เป็นคนหยาบคายนะครับ He's a mean person
อืม
เป็นคนใจร้ายนะครับ Or he's a nuisance
He's a nuisance.
หรือถ้าจะบอกว่า he's annoying annoying แปลว่าอะไร annoying
อืม เขาน่ารำคาญ
นะ น่ารำคาญน่ารำคาญนะฮะเคยได้ยินไหมฮะ
อืม
อันนี้ภาษาวิบัตินะครับน่ารำคาญนะฮะเขาน่ารำคาญนะฮะ
อ่า
<laughs> he's annoying ก็ได้ he's a nuisance หรือฮะเคยได้ยินไหมฮะ he's a scumbag นะฮะ scum แปลว่า
อันนี้จะรุนแรงขึ้นมาหน่อย Scum is like
คราบนะฮะ
คราบที่แบบ
ที่มันขึ้นลานะฮะ
เคยเห็นคราบที่มันติดอยู่ในห้องน้ำเวลาแบบตามที่อาบน้ำมันจะมีคราบสบู่คราบอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า scum
Scum แล้วก็ถ้าเป็น bag นะฮะก็แปลว่าอะไร
เป็นถุง
scumbag ถุงคราบ
ถุงคราบ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะฮะ
อืม
scumbag dirt bag annoying he's a nuisance มีหลายคำนะครับนิสัยไม่ดีนะครับ
ก่อนเราจะไปนะขอ อย่าเข้าใจผิดระหว่าง habits and addictions อย่าง addiction ก็คือนิสัยที่เสพติดอย่างการสูบบุหรี่หรือการดื่มแอลกอฮอล์เขาจะเรียกว่า addiction
Oh, addiction. He is addicted to alcohol. เขาติดเหล้านะครับ ติดสุราอะไรอย่างเงี้ยแอลกอฮอล์นะครับ He's addicted to cigarettes. He's addicted to อะไรก็ได้ก็จะแปลว่าเขาติดสิ่งนี้เสพติดนะฮะ แต่ถ้าเป็นนิสัยนะครับก็คือ habit นะฮะ ซึ่งเราอาจจะหยุดทำได้แต่อาจจะยากนะครับ แต่ไม่ถึงกับติดนะครับ แยกกันสองคำนะครับ habit and addiction
ความรุนแรงต่างกัน
ใช่ครับ นั่นก็คือคำว่านิสัยไม่ดีนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ